พูดเลย
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาที่มังกรซีฟู้ดใช่ไหมคะพี่
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในเขาก็จะมีเพลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมา
ภาคเอก
พากย์เองอีกแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในนี่คือเขา อยู่ข้างนอกนี่เห็นกุ้งเลยอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรา
โอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน
อ๋อต้องจ่ายตังค์ก่อนใช่ไหม
หอมหอมเนี่ยแล้วเนี่ยหอมอันนี้ โอเค
เรามาก่อนเวลา
เรามาก่อนเวลา
ใช่เขาบอกว่า
แล้วเขาก็เลยให้มานั่งรอในร้าน
เปิด4 โมงนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ
ก็มาอยู่ในร้านแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดแล้วนะครับ
คือโต๊ะทุกโต๊ะนี่คือมีกุ้ง
นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มเปิดแล้วนะครับมันได้เวลาละ
ใช่ทุกโต๊ะเขามีกุ้งทั้งหมดเลยนะคะ
ผ่านหมดเลย แปะ หลุดแล้ว แปะ
เดี๋ยวเหมือน
ทีนี้ดูนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว
มีอะไรนะ ไหน
อ๋อมีป
เดี๋ยวู
ดองน้ำปลาแล้วก็มี ปูม้านะครับ ปูม้านึ่ง อันนี้ปูดองน้ำปลา ท้องปลาแซลมอนแล้วก็ หอยแมงภู่นะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่า แมงดาอันนี้ กั้งกระดานนะครับ อันนี้น้องหอมกั้งกระดาน แล้วก็มี
ไอ้ที่คีบมันอยู่ตรงไหน
ยังไม่มีอันนี้เป็นไอ เขาเรียกปูจักจั่น แล้วก็มีกุ้งแฉบวย กุ้งลายเสือ กุ้งแม่น้ำ วันนี้ไม่มีกุ้งมังกรนะครับก็แล้วแต่วัน อันนี้จะเป็นปลาหมึกมีเนื้อวัว มี หอยต่างๆหอยเชลล์อ่ะน้องหอมนั่นเลย เดี๋ยวพี่จะถ่ายฝั่งนี้บ้าง มานี่มาเนี่ยเอาน้ำมานี่
ตั้งมาเป็นไหนบ้าง
ตักไปเลยครับ5 ตัว แล้วเดี๋ยวเขามาเอาเพิ่ม เนี่ยปูจักจั่น พอก่อน โอเค
ก็อะไร
แล้วก็มาเอามาให้พี่ถือไว้ก็ได้ มาเอาพี่ถือไว้ น้องหอมเอาปูม้านี่ไหมหรืออะไร ปูนี้ดีกว่าปูนี้ดีกว่าข้างนี้ดีกว่า นั่นปูมาลาย อันนี้ดีกว่า เอาตัวเมียเนี่ยเดินอ้อมมาดิ เดินอ้อมมาเดินอ้อม ตัวเมียครับเห็นไหมตัวเมียมันจะเป็นอย่างนี้ เราหงายจะปิ้งขึ้นดิไม่ใช่ อันนู้นลองอันนี้สิ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวปิ้งแบบนี้ใช่ถูกต้อง เอาแบบจะปิ้งที่เป็นนะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเมีย นั่นแหละเอามาครับ แล้วก็หอมไปดูนะมันมีปูจักจั่นจะลองกินไหมล่ะ
ลอง
ได้ลองทานดูตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆสองตัวก็ได้ครับ
เอาสองตัวนะ
ลองดูนะอันนี้ตัวมันเล็กหน่อย ตัวมันเล็กไปหน่อย โอเคไปก่อนแค่นี้เลยเดี๋ยวเขามาใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นปูนี้ ออกด้วย ออกเลยออกมาพร้อมมาเลย เรามีเตานึ่งด้วยครับ เราสั่งเตานึ่งไปด้วย
ต้องมีเตานึ่ง
ไม่ใช่ ใช่อันนี้เตานึ่งไปด้วยเปิดเลย
เราเอาอะไรนึ่งดีนะ
ไอ้เนี่ยปูม้า ปูม้านึ่งได้มา
เดี๋ยวเราไป
เอาของปูม้ากับไอ้จักจั่นขึ้นนึ่งก็ได้ครับ
นึ่งเลยเนาะ
นึ่งเลยนึ่งเลย เพราะว่ามันจะได้สุก โอเค
มีเตาย่างเตานึ่งด้วย
ไม่เตานึ่งเพิ่ม อ๋อขึ้นเลยครับ จะเอาไอ้กั้งนั้นลงด้วยก็ได้ หรือกั้งจะย่าง ลงดีกว่า
เต็มเลย
ลงไปเลยแล้วเดี๋ยวย่างก็ย่างเพราะนึ่งก็จะสุกเร็วไง นึ่งก็จะสุกไปเร็วอีกอย่างหนึ่ง
โอเคเต็มละ
ได้สอนกันไปได้
ฮะ
สอนได้ สอนไปเลย
ทำได้เหรอ
ได้สิ เทไปเลย
แต่เราต้องจัดให้สวยงาม
เทไปเลย ตัดไปเดี๋ยวเราไปเอาอย่างอื่นมีอาหารอย่างอื่นด้วย แล้วน้ำก็มีหลายอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นระวังลื่นนะ อันนี้เป็นดองทั้งหลาย แล้วผัดผงกะหรี่มี หอย หลอด ใช่มีหลายอย่างครับมีปู นี่ไงมีสลัดมีซุป มีน้ำยา มีขอซุปเยื่อไผ่
เยี่ยมไป
กระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อวัวตุ๋นแล้วก็มีน้ำยา หมดแล้วน้ำครัวเขาโทษขอโทษนะครับ เออโอเค จะเป็นผลไม้นะฮะ นู่นมีกระปูไข่ตรงนู้น เอาปลาที่ไปตัวหอม ปูไข่ต้องไปเอาตัวเมียต้องกลับไปด้านนู้นต้องฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้น นี่เนี่ยเอากุ้งลายสวยนี่ไป
เอาไป
ลองดูตัวโตตรงนี้ดีกว่านี่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านี่หอมตรงนี้ดีกว่า ตัวใหญ่เออตัวใหญ่ๆนี่เลย เป้งเป้ง กุ้งใช่ใช่ เอาตัวใหญ่ๆเลย
เอากี่ตัว
อีกตัว เล็กไปนะเอาตัวใหญ่ๆนี่ เอานั่นก็ได้ พอละ
ก็ไหน
พอแล้วหอมไปดูปูต้องเป็นท็อปปิ้งเหมือนกันนะตัวเมีย ต้องดูท็อปปิ้งเหมือนกันลองหันไปดูที่ท็อปปิ้งมันเนี่ยตัวเมียแต่ไม่ต้องไปเยอะหรอก เพราะว่ามัน
เก่งว่า
แต่ยากนั่นแหละสองตัว
สองตัว
ไม่สองตัวสองตัวทั้งคู่ตัวเมียทั้งคู่ ไปอันนี้มาที่พี่เอาไป พอแล้วไปแค่นี้ก่อนไปตามมา ครับระวังข้างหลัง อันนี้แมงดา อันนี้หอย โอเค ทัน มีเนื้อตุ๋นมีกระเพาะปลามีต้มยำกุ้ง เอาแค่นี้พอ ไอ้นู้นเอาเที่ยวชา เอาอะไรอันนี้มีชาข้าวญี่ปุ่นแล้วก็กระเจี๊ยบตะไคร้
น้ำใบเตยตะไคร้
น้ำตะไคร้แล้วนี่มีไอ โอเควันนี้นี่ละ เดี๋ยวไปเอาอาหารในตรงที่สุกพร้อมกินเอามากินไหม ไปไหม เนี่ยจานเปล่าไป สุกหมดแล้วเนี่ยจะใกล้แล้ว
แววมายังมันยังไม่ทันไหม้เท่าไหร่เลย
เตาไฟไม่แรง พี่ย่างพี่นึ่งก่อนเอาหอมเอาไอ้ปูจักจั่นมาเนี่ย พี่อันนี้มาสุกแล้วต้องเอามาวางละ อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกปูต่างๆในนั้นน่ะอ่ะหอมกินซะอ่ะ
ผมจะกินปู ปูอะไรนะพี่
ปูม้า
ปูม้าใช่ไหมคะปูม้าดองเหรอ
ปูม้าดองใช่ อันนี้กุ้ง
ถ้าพี่กุ้งจะไหม้แล้วน่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องหอมรับไอ้นี่ไปก่อน ก้างกระดานครับ
นั่นไงผมบอกแล้วว่ามันจะไหม้แล้วนั่นไง
จริงๆด้วยเดี๋ยวต้องเอาออกเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่เอาออกนี่เสร็จแน่เลยที่นี่สดดีนะของ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มก็อร่อย
น่าทานมากเลยอ่ะเพราะว่าถ้าพี่นี่กินข้าว อะไรข้าวเนื้อ
ข้าวมันเนื้อ
ข้าวผัดเนื้อ
อร่อยอร่อยพี่ชอบอ่ะ
สองจานแล้วเนี่ย
ถ้าทางจะจุกเดี๋ยวต้องไปต่อด้วยทุเรียนสงสัยจะล่วง เดี๋ยวไว้อีกหน่อย เจ๊เราจะต้องไปรับใครมานะเดี๋ยวพามาทานที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวต้องให้พี่ FC ดูว่าเราจะไปรับใครอ้ำอร่อยไหมครับ
เอออร่อยดีค่ะ
เอาอีกไหม
เอาทิชชู่ก่อนค่ะ
ก็อร่อยดีนะ เช็ดปากมันก็ดีครับ คนมาเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราต้องกินให้หมดเนี่ย หมดเสร็จแล้วก็เราเดี๋ยวเราก็ กลับเดี๋ยวกินขนมด้วยพี่ว่าจะกินข้าวเหนียวทุเรียนซะหน่อย
ผมจะลองเอาปูแกะดูนะคะปูจักจั่น
ลองแกะสิว่าเป็นยังไง้
โอ ตัวใหญ่มากเลยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
โอ้
ครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่ พี่เห็นครั้งที่สองเองพี่เห็นเนื้อไม่ค่อยมีพี่ก็เลยไม่ได้นั่น
แกะยังไงอ่ะ
แกะเอาดึงตรงนั้นออกก่อนหางมัน
มันร้อนอ่ะ
อ่ะ แกะเหมือนปูอ่ะแต่ร้อนนะต้องระวัง
มันร้อนมันร้อนอยู่
หรือไม่ก็หอมมาทิ้งไว้ให้มันเย็น อีกทีก็ใช้กรรไกรอ่ะเสียบเข้าไปแล้วงัดออก
แม่ผมจะลองเอามือแกะดู
ร้อนใช่ไหม
ร้อนใช่ค่ะ
ไปทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้กินอะไรเนี่ย
กิน มันมีกุ้งทอดค่ะ
กินกุ้งทอดอ๋อของทอดทั้งหลายมาก่อน
พอดีเอา
จะออกไหมอ่ะ
เคี้ยวออกอยู่ค่ะ
อ๋อน่ะดีๆทานบรอกโคลี่ดีนะเนี่ยเราทำมาเราแต่แบบทำเองเนี่ยดี อ้าวแกะ
น่าจะเย็นแล้วล่ะค่ะ เอามันขามันนะพี่
ขามันหลุดง่าย มีอยู่เนื้อมันนิดเดียวอ่ะพี่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันเป็นไงตัวมันเล็กไงตัวเนี้ย
<laughs> เออ
แต่ของก็สด มีเนื้อไหมดูสิ
ดูแล้วมันไม่เห็นเนื้อเลยอะค่ะ แอม
หวานไหมครับเนื้อ
หวานค่ะ
เราลองแกะตัวมันดิว่าหอมแกะได้ไหมเนี่ยไอตัวมันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลองดูค่ะเอาขาออกให้หมดก่อนยังแกะไม่เป็นนะคะ แกะดิ
แกะสิรออยู่
แกะอยู่มันไม่ออกค่ะไม่รู้แกะยังไงอ่ะ
แหกมันเลย เหมือนเราแกะปูไง แหกมันออกไปเลย อ่ะแกะเลยแอะ แอะ
ยังไม่ออกอีก
เดี๋ยวพี่เอาไอ้กั้งมาย่างก่อนดีกว่า ระหว่างรอกั้งกระดาน ย่าง
เออ
เออ เออ ออก
ออกแล้ว
แอะ แอะ อ้าวแล้ว
ออกแล้ว เฮ้ย มีแค่นี้เองเหรอ
มีเนื้อนี่เออมันคล้ายๆปูนะ แต่ไม่รู้พี่ไม่เคยอ๋อตอนนี้กำลังกัดกับปลาอยู่เนี่ย ปลามีปัญหา
ทำพี่ซ้อนมันนอนมันดิมันทำอย่างนี้ไม่ได้ ต้องนอนมัน
นอนปลาเหรอ
ใช่ค่ะไม่มีใครทำอย่างนี้เอาปลาลุกขึ้นอ่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวลองทำดูถ้านอนปลาได้ก็โอเคไง ทำไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาทำแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่สุกอ่ะ ไม่รู้ทำไง อีกทีคราวต่อไปถ้าไปกินจะต้องเอามีดไปเจือนมันครึ่งหนึ่ง หรือไม่กรรไกรตัดให้มันขาดออกจากกันแล้วก็วางนึ่งใหม่ น่าจะดีกว่า อ่ะกินปูอย่างเดียวเลยปูจักจั่น
เนี่ยปูมันไอ้นี่กระดองมันอะ
หวาน นั่นแหละเอาอย่างนั้นแหละ
วิธีแกะ
เนื้ออร่อยใช่ไหม
โอ้ย
ร้อนไหมล่ะ ไม่เคยกินเลย พี่เคยกินทีนานละ
แกะแล้ว แกะอย่างนี้ แล้วก็มีตรงนี้
มีเนื้ออยู่หน่อยนึงเหมือนปูเลย
กินได้ ตรงนี้ที่กินได้
เหมือนปูเลย งง สุดท้ายเราเอาทีครับ
ปูมีไข่ด้วยนะคะ ไข่เลยข้างในยังมี
แล้วปูไก่ไง อ๋อนี่ปูทะเล ปูทะเล
ทะเลปูไข่
ก็ปูไข่อ่ะ เหมือนตัวนะเหมือนตัวดำอ่ะ ไข่เยอะจริง ไข่ล้วนๆเลยนะครับ อ่ะพี่ ใช้กรรไกรตัดครึ่งหนึ่ง กรรไกรตัดโอ้โหแข็งแรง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  แข็งแรงจริง โอ้ไก่หลุดเลย
ไข่มันทะลักเนี่ย
ให้เขามาทำให้นะครับปลานึ่ง อันนี้ก็เป็น กั้ง อันนี้เป็นปลานึ่งฝีมือเรา อันนี้ก็เป็น ดูน้องหอมนะครับมุ่งมั่นกับการคีบปู
กินไปแล้วตัวเอ้า มันอันตัวนี้มันไอ้นี่ เละนี่มัน เมื่อกี้สุด มันก็มีอันนี้บ้าง มันเพิ่งตายนะ
มีอะไรนะ
มันเพิ่งตาย
มันเพิ่งตายเพราะที่นี่สดมากนะ กระเด็นเข้าหน้านี่กุ้งยังไม่ถึงคราวน่องเขานะครับเพราะที่เรามีกินอยู่นะมัน เยอะแล้ว ไปแกล้งเขาไงก็เลยจัดการได้เลย เขาคีบสู้เขาคีบมากไปเลย กินแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วครับ น้องหอมช่วยท่านพี่ โอ้ ท้องจะแตกแล้วครับ ผมนี่แย่เลยอ่ะต้องมาดมยาดมครับ
ในห้องหมายเลข 1ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เปิดแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบที่นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ